ນີ້ มีทั้งแกงลูกไม้สด แล้วก็มีทั้งผัดกะเพราหมู
สบายดีทุกคน มื้อนี้มากินข้าวกับน้องน้ำฝนเด้อ
ນ້ອງນ້ຳຝົນ ກາບທັกทายสบายดีตอนค่ำๆ ทุกคน หลังจากเฮาบ่ได้ขึ้นภูนะ เพราะว่าคือนี่นะ พายุมันเข้า แล้วก็เลยโจะการเข้าป่าจักมื้อหนึ่งสองมื้อ คือมื้อนี้นี่เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวนะ เฮ็ดนี่แหละ ผัดกะเพราหมู เพราะว่ากินอยู่ภูตอนที่พรานเฮียงผัดหั่น คือจั่งว่าแซ่บ ก็เลยสิให้แม่น้องน้ำฝนผัดให้กินเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใดนะ นี่คือเนื้อหมูเฮา สับให้มันมุ่นๆ ตอนว่ากินอยู่ภูนี่ โอ้ แซ่บขนาด ก็เลยสิลองเฮ็ดกินเบิ่ง ว่าสิแซ่บคือกินข้าวป่าหรือบ่นะ ส่วนข้าวหุงเฮาก็หุงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สับให้มันมุ่นๆ มันจะกินง่าย มีทั้งแบบว่า นะ ซี้นติดมันแน่
ไป
ອາລັນ ອາລັນ ອອກเด้อ
ອາລັນ
ນີ້ ເຮົາສັບໃຫ້ມັນມຸ່ນໆ ເພື່ອມັນຊິງ່າຍແກ່ການກິນນະ. ເບິ່ງ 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 ໃຊ່ໄໝອາລັນ? ນີ້ຄືເນື້ອໝູເຮົາ
ອາລັນ ອອກນອກ ອາລັນ
ແລະນີ້ຄືໃບກະເພົາ ແລ້ວກໍມີທັງພິກດິບ ກຽມເຄື່ອງ ກຽມເຄື່ອງເທດໄວ້ນະ ພິກ ເອົາ ດິບເດີ ພິກໂພນບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ກິນແບບເຜັດໆ ມັນຈັ່ງລົດຊາດມັນຈີດຈາດເຖິງໃຈ. ຖ້າວ່າເຮັດກິນບໍ່ເຜັດນີ້ ມັນເປັນຈັ່ງໃດແຫຼະ ມັนคือบ่มีเหื่อมีแฮง คือครอบครัวนายพรานนี่ก็มีแต่คนมักกินเผ็ดๆ รสจัดนะ ส่วนนายพรานก็กินเผ็ด แต่ถามว่ากินแล้วก็ออกฮ้อนท้อง อันใจมัก ถ้าว่าบ่เผ็ดนี่ กินไปมันก็คือบ่แซ่บบ่นัว ถ้าเผ็ดหั้นไคแน่ เอา ได้บ่นาง รสดีนะ
โดย
ผักกะเพราเฮาก็บ่หลายปานใดนะนี่ ถ้าว่าอยู่หน้านี่หลายผักกะเพราเฮาแต่นี่หันต้นมันอยากตาย ตอนนี้เฮาตำพริกเฮาก่อน พริกแห้งนะ ส่วนแม่น้องน้ำฝนเพิ่นก็ อันน่ะกระเทียม ตำนี่ก็จะแม่นดัง ผ้าก็บ่มีเนาะห้องเนาะ
คนตำเก่งตำโขกดัง คนตรงเก่งตำโขกดัง
ตอนนี้เฮาก็ ข้างหม้อ
หยุดหยุด ไม่ต้องเฮ็ดเลย จะลองเอาน้ำมันเตะใส่ตัวเอง
เอาตอนนี้ก็ ได้ที่เลย พริกเจียวกับกระเทียม
น้ำมัน ไฟแห้ง
โอ้ยหอม ไฟอยากแห้งได้นี่
ไฟแห้งไว้ไว้ยันมันไหม้
มีเท่าบ่
บ่ใช้เลยแบบบ่เป็นหยัง มี
หอมกลมเลยนะ เอาน้ำสะอาดมาเด้อ ใช้น้ำละลายมันจังแสบกินกับข้าวหุงเฮาที่เฮาสับ
อย่าขับพุ่ง
เทเบิ้ง หลังจากเฮาเจียวสำเร็จ จักสิเป็นจังไดแหละ เฮ็ดพ่อครัวนี่ เอา เนื้อหมูเฮาก็ได้ที่แหละเฮาก็เลยเอาน้ำลง ใช้น้ำหลายๆนะเพราะว่ากินกับข้าวหุงมันต้องน้ำหลายๆรอก่อน โอ้ยหอม ปูน แดงคักขนาด หมูได้ที่แล้ว นี่คือ รสดีเฮา มีทั้ง แป้งนัวแล้วก็รสดีขนอเฮาหั่นแหละ
มีขนม แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เป็นนัว
น้ำตาลน้ำใช้น้อยหนึ่ง ตามแต่จริงกับบ่มักหวานๆดอก อันนั้นดิเว้ย
อิหยัง สด เจ้าทาเจ้าชิมเบิ่งก่อนเพราะเราใส่รสดี บ่ตักออกก็ได้นะ
พริก เอา รอมัน ปิด เอาในขณะที่เฮารอแบบว่า เนื้อหมูหันมันชุกแหละเฮาสิไปเบิ่งข้าวหุงเฮาว่า มันชุกได้ที่แล้วหรือยังนะไปที่แล้วนะ ถือว่า คักแล้ว แต่น่าเสียดายที่ว่าผักกะเพราเฮานี่มันน้อยตามแต่จริงใช้หลายๆนี่โอ้คัก อยู่หน้าหันหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกเมื่อนะฝนมันตก เฮาเลยเอาในบ้าน น้ำนี่หลาย เพราะว่า นายพรานบ่มักแบบกินแบบผงๆมักน้ำหลายๆแหละเฮาใช้กับข้าวหุงมันจังสิ คักโลดนะ แต่บางคนเขาก็บ่มักใส่น้ำหลาย เบิ่งลองชิมมันก่อน
เด้อ
เอา นี่แหละลองผัดครั้งแรก จังใด ตามแท้จริงถ้าเว้าเรื่องไผแกงไผออมนายพรานเคยเฮ็ดกับน้ำยาข้าวปอกข้าวปุ้น แต่นี่เว้าเรื่องฟัดนี่ กินข้าวแล้วแล้วก็อาบน้ำนอน เพราะว่าพ้นนี่มันก็สีครึมๆ วิถีชีวิตบ้านๆเฮา กินแบบนี้เลยนี่ ส่วนแม่นางน้อยเพิ่นก็ตักข้าว นางน้ำฝน มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอา
ลาน้อย ลา
มี ใส่อีก
ฮะ พอแล้วตักจานเดียวนะก็ตัก
นี่ มีทั้งแกงลูกไม้สดแล้วก็มีทั้ง ผัดกะเพราหมูนี่ มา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  กินข้าวนำกันบัดนี้
เบิ้ง ไปนอน
สบายดีทุกคนมื้อนี้มากินข้าวกับหมองน้ำพุนเด้อ
น้องน้ำพ้นกินหยัง
กินข้าว
กับหยัง
กับผัดหมู
ผัดกะเพราหมูเอา นี่ คือน้องน้ำพ้นเพิ่นตักข้าวให้พ่อนั่นนี่ถ้วยน้อยๆบ่เป็นตาอิ่มดอก ตักให้ก็ตักให้น้อยๆแต่เก่าให้พ่อยังหลายๆ
นี่นี่หมอนี่ใส่กินกับเจ้าเลย
โอ้โห เอามามาวันนี้ทุกคน กินข้าวแลงนำกันนะ แม่อู้อันนี้ปีกอันนี้จ้ะ
เราบอกกินเราอยากกินแกงหน่อไม้เรากินแล้วนะเรากินกับแกงเห็ด
เอาอยากกินแกงหน่อไม้ก็กินแกงหน่อไม้แหละ ผัดกะเพราเด้
มากินนำกันเด้อ
เราบอกเราคิวแบบกะเพรา
เอาบัดนี้ นี่ หน้าตาออกมาก็จักสิเป็นจังไดแหละ จังนะ
แม่ไปเอา แกงเห็ดบ่
ครับ
บ่วงคอเขาเอามาเผื่อเราอยู่อันหนึ่ง
นี่แน่เด้นี่แน่เด้ คุยอันหนึ่งเจ้าอันหนึ่งอีพออันหนึ่งนี่ก็เรือ
นี่บ่วงเจ้า
ตามแท้จริง
บ่วงพอเอามาเขาอุ่น
นายพรานกินข้าวหุงนี่บ่ค่อยอยู่ท้องดอกทุกคน บ่แล้วก็อยากอีกนะ บ่คือกินข้าวเหนียวเฮา โอ้ น้องน้ำพ้นนี่ตักให้พ่อหน่อยโพดแล้วนี่เบิดแล้ว3คำว่ะ
ลูกไปกินข้าว
ใช่นี่นี่ล่ะ มาพอสิตักหมูให้
เขาไปรัก
เฮ้
เขาไปรักมันเผ็ด
มันเผ็ดบ่
เอาบ่ปิ่งชิ้น
หาได้ปิ้งชีสนะ
บางอย่างกินคำเดียวก็เผ็ดเลย
เผ็ดบ่
เออ
เอาบ่ปิ่งชิ้น
จังไหน บ่
เอากิน ปั่นกับแมงอูเด้อ มา มามามานี่ ครับ
โอเค
นั่นกิน มันแห้งโพดกิน
ค่อยอุ่นเช้า
ตั้งให้นะ
จะตักบ่ได้
เป็นหยัง
ค่อยเห็นบ่อิ่ม
โอ้ คนน้อยๆยังสิท้องใหญ่เอาสิ กินใจสินะมันบ่มีแห้ง คือว่าแลกินมาม่าอะไรบ่ ช่องถ้วย ถ้วยก็ถ้วยบ่ใหญ่ดอกคนกินหลาย น้ำน้อยโพด
อืม ย้อนแม่ให้ คือแหนมมันคักแหนมมันแหน่
โอ้เผ็ด
กินแกงหน่อไม้ใส่ข้าวหุงแซ่บได้ไหมคือบ่กินแบบ
ปานนั้นจะว่าน้ำลาย แต่ยังได้แต่น้ำมันดอก
บาง ปลาเค็ง
เกี่ยวจะข่าวอยู่ว่ากล่อง
บ่ตักกิน
อืม
ให้เป็นบอยพี่น้อง
พอขึ้นผู้ให้ขึ้นบ่ หืม
โอ้ โห เลยมูยังไงเด้อ
ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ตัวน้อยเด้อ
ประมาณเลย
โอ้
ได้รอไอ้โจ้ได้เลยนะ
ผู้
หมูบ่ดับป่า
กินช่องเบื่อเมื่อช่องเบื่อก็พูดดีเป็น
เป็นเท่าใด
เช้า
ข้าว อู้เท้าเมื่อช่องเบื่ออู้เท้ามือช่องเบื่ออีพ่อมือช่องเบื่ออีแม่มือช่องเบื่อ
เป็นหยัง
พูดดีเป็น จัก เชียบบ่
เฮาจักคน
หนึ่งสองสาม มือเท้ามีช่องเบื่อมืออีแม่มีช่องเบื่อมืออีพ่อมีช่องเบื่อมือคนมีช่องเบื่อ
จากมาไหน
ตีนอีแม่มีช่องเบื่อตีนอีพ่อมีช่องเบื่อตีนลูกเท้ามีช่องเบื่อตีนคนมีช่องเบื่อ
เอาบัดนี้ไปกำลังทยอยทยอยออก เมาที่บัด
เอาใส่
หืม
ใส่ให้เขาเบิ่ง
เอาเดี๋ยวเอาตัว
พอละ
อืม
มีกระทะเลย
ห่วย สามถ้วยน้อยถ้วยที่สามจักสิอิ่มบ่อิ่ม กินหลายๆคืนนี้ แรงว่านนี่ก็บ่ได้กินข้าวนะ บ่คิดอยาก บ่คือเฮาเมื่อยเลยเฮากินข้าว นี่มื้อนี่บางเพลนี่ก็กินข้าวคำหนึ่ง
ทำก็ทำ
คำหนึ่งก็คือเว้าอ่อนแหล้ว คือทุกคนเห็นน่ะคำตาตี เซากะปั้น กินแบบว่า นี่ว่าบ่แม่นยามเวียก เหลือแต่นายพรานกับแม่น้องน้ำฝนนะส่วนลูกสาวเพิ่นก็ออกแม่อูเพิ่นก็ออก คือเดียวนี่นายพรานกินข้าวหุงได้นี่คือแต่ก่อนนี่นะ ไป ช่วงพู้นแหละ ไปทำงานอยู่ไทยกินข้าวหุงนี่บางครั้งก็เจ็บท้อง มาเดียวนี่หันกินได้แน่แล้วก็ตีแต่ว่ากินแล้วมันบ่ค่อยอยู่ท้องข้าวนึ่งยาข้าวนึ่งยา บ่คือข้าวเหนียวเฮาแต่ว่าจุดดีของข้าวหุงนี่ เฮากินลงไปแล้วมันสิเบามันเฮ็ดให้บ่ หนักคือเฮากินข้าวเหนียว ถ้วยที่3เกือบบ่ล้ม ถ้าอยากกินให้แซ่บนี่เฮ็ดแบบคนจีนเขาซาวใส่ซาวใส่ตามที่นายพรานเห็นคนจีนคนเวียด
โอ้บ่เห็นเด้อ
ด้วย
ไม่ทูยังบ่ทันใจหานิ้วเอาเฮ็ด นายพรานเห็นแล้วอดหัว คือมือเขาในเมืองนะ สำหรับกินข้าวอาบน้ำแล้วนายพรานเองก็ สิขอพักผ่อนทุกคน วิดีโอนี่ก็อาจสิบ่ยาวนะเพราะว่า มันก็เป็นวิดีโอสั้นๆที่นายพรานเฮ็ดคลิปกับข้าวกินกับขอบกับครัว มาฮอดนี้นี่ก็บ่มีหยังหลายนายพรานก็สิขอปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคน พ้อกันในวิดีโอหน้านะบางทีถ้าว่าพ้นหยุดแหละ มื้อหนึ่งหรือสองมื้อแหละนายพรานสิขึ้นป่า บายทุกคนฝันดีนะสำหรับค่ำคืนนี้